สวัสดีค่ะ เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องงามกายงามใจนะคะ เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการทักทายและการแสดงความเคารพไปนะคะ การทักทายนั้นเราก็ถือว่าเป็นมารยาทสากล ในการทักทายกันส่วนใหญ่เราก็จะแสดงความเคารพพร้อมกับกล่าวคำทักทายแล้วก็ยิ้มให้กันนะคะ คนไทยเราเนี่ยก็ใช้การไหว้และกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ การแสดงความเคารพของคนไทยเรานั้นเราก็จะใช้การไหว้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมารยาทที่สืบต่อกันมาช้านาน แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทยของเราด้วยนะคะ ซึ่งแสดงถึงการมีสัมมาคารวะ และเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อแสดงถึงการทักทายการขอบคุณการขอโทษหรือการกล่าวลากันนะคะ โดยการที่เรายกมือสองข้างประนมนิ้วชิดกันปลายนิ้วจดกัน ยกมือขึ้นในระดับอก และก็ก้มหัวลงนะคะ การไหว้ของเราเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกันนักเรียนจำได้ไหมคะ ไหว้พระนิ้วโป้งก็จะอยู่ระหว่างคิ้ว ไหว้ครูบาอาจารย์หรือคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนิ้วโป้งของเราก็อยู่ในระดับของจมูกนะคะ และถ้าเป็นผู้ที่มี เสมอกันหรือผู้ที่เราเคารพเราก็จะอยู่ในระดับปลายคางนะคะ เพราะฉะนั้นการไหว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ เพื่อที่จะได้แสดงว่านักเรียนนั้นเป็นคนมีสัมมาคารวะนะคะ และแสดงถึงความอ่อนน้อมด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ คราวนี้เรามาดูมารยาทในการรับประทานอาหารกันนะคะ เมื่อเราต้องรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นนะคะ เราก็ควรจะปฏิบัติตนตามมารยาทนะคะ สิ่งแรกเลยในการรับประทานอาหารนะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานอาหารนั้น เราก็ควรที่จะล้างมือของเรานั้นให้สะอาดนะคะ เพราะว่ามือเราเนี่ยไปจับสิ่งของต่างๆมา มันก็จะมีเชื้อโรค เมื่อเรา ใช้มือในการจับอาหารหรือ มันก็จะนำเชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะรับประทานอาหารทุกครั้ง นักเรียนจะต้องล้างมือของนักเรียนให้สะอาดนะคะ นอกจากการ ล้างมือแล้วนะคะ เวลาที่เราไปนั่งโต๊ะรับประทานร่วมกับผู้อื่น เราก็ต้องนั่งตัวตรงให้เรียบร้อย ไม่ควรนั่งเท้าศอกนะคะ นั่นก็คือเอามือเอาข้อศอกวางบนโต๊ะนั่นเองนะคะ และถ้านักเรียนต้องนั่งกับพื้น บางครั้งเราต้องนั่งกับพื้นก็ควรนั่งพับเพียบให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง ส่วนผู้ชายก็อาจจะนั่งขัดสมาธิก็ได้นะคะ มารยาทข้อต่อไปในการรับประทานอาหารนะคะ ถ้าในการรับประทานอาหารครั้งนี้มีผู้ใหญ่ร่วมอยู่ด้วยนะคะ เราก็ควรที่จะให้ผู้ใหญ่เนี่ยเริ่มรับประทานอาหารก่อนแล้วเราจึงรับประทานได้นะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารข้อต่อไปนะคะ ในการรับประทานอาหารเนี่ยเราต้องใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารที่เป็นส่วนของตนนะคะ นั่นก็คือช้อนส้อม เราก็ต้องใช้ช้อนส้อมที่เป็นของของเรา โดยใช้มือขวาเนี่ยจับช้อนส้อมแล้วก็มือ จับช้อนแล้วก็มือซ้ายของเราเนี่ยจับส้อมนะคะ ในขณะที่รับประทานอาหารนะคะ นอกจากเราจะใช้อุปกรณ์ของเราในการรับประทานอาหารแล้ว แต่ถ้านักเรียนต้องการตักอาหารที่เป็นส่วนกลาง นักเรียนก็ควรที่จะใช้ช้อนกลางตักนะคะ เพราะว่าเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่ไปสู่ผู้อื่นนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ที่กำลังมีโรคโควิด-19 ระบาดอยู่นะคะ เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าให้เรานั้น หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้กัน และก็ควรใช้ สิ่งของต่างๆที่เป็นสิ่งของของตัวเอง ไม่ควรที่จะใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารับประทานอาหารกับครอบครัวหรือกับใครก็แล้วแต่เวลาที่เราไปรับประทานร่วมกัน เมื่อเราต้องการที่จะตักอาหารที่เป็นส่วนกลาง เราก็ควรที่จะใช้ช้อนกลางในการตักนะคะ มารยาทในการรับประทานอาหารข้อต่อไปนะคะ นอกจากนักเรียนจะใช้ช้อนส่วนตัวในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นแล้ว นักเรียนก็ไม่ควรใช้มือหยิบอาหารที่ผู้อื่นจะรับประทานหรืออาหารส่วนกลางนะคะ นอกจากนี้นักเรียนถ้าหากว่านักเรียนตักอาหารไม่ถึง ไม่ควรยืนหรือเอื้อมตักเองนะคะ ควรขอร้องให้ผู้อื่นเนี่ยช่วยตักให้นะคะ เพราะถ้านักเรียนเอื้อม มันจะ อาจทำให้อาหารเนี่ยหกเลอะเทอะได้นะคะ ต่อไปค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหาร นั่นก็คือนักเรียนควรรับประทานอาหารอย่างระมัดระวังนะคะ ตักอาหารให้พอดีคำ อาหารอะไรที่มันเป็นเส้นยาวๆ นักเรียนก็ม้วนหรือตักใส่ช้อนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่รับประทานอาหารมูมมาม ไม่ทำหกเลอะเทอะ แล้วก็ไม่ควรเล่นในขณะรับประทานอาหารนะคะ ในการรับประทานอาหารนะคะ ถ้าหากว่านักเรียนต้องการซดน้ำซุปหรือน้ำแกงนะคะ ให้ซดจากข้างช้อน แล้วก็อย่าให้มีเสียงดังนะคะ นอกจากนั้นแล้วเมื่อนักเรียนรับประทานอาหารอิ่ม นักเรียนก็ควรที่จะรวบช้อนส้อมเข้าหากันให้เรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้างคะเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหาร ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางครั้งบางเวลาเนี่ยนักเรียนอาจจะต้องออกไปรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น นักเรียนก็ควรที่จะปฏิบัติตนให้เหมาะสมนะคะ ถ้าเราทำตนได้ถูกต้องก็จะได้เป็นที่ชื่นชมของผู้ที่พบเห็นนะคะ คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้าที่พลเมืองกันนะคะ หน้าที่ 13 กับหน้าที่ 14 นะคะสำหรับวันนี้ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนหยิบหนังสือหน้าที่พลเมืองขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 13 นะคะ คราวนี้เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ 13 กันนะคะ กิจกรรมที่ 2 เรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะคำสั่งนักเรียนดูคำสั่งนะคะ และเอามือชี้อ่านตามครูนะคะ ให้นักเรียนอ่านข้อความแล้วตอบคำถามโดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในดาว หน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ พร้อมยังคะนักเรียนเห็นใน กรอบสี่เหลี่ยมไหมคะที่เป็นข้อความอ่านตามนะคะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข แนะนำวิธีการดูแลสุขภาพของตนเอง เพื่อป้องกันโรคจากการรับประทานอาหาร โดยรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการกินของร้อน ใช้ช้อนกลาง ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร อันนี้เป็นความหวังดีของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่แนะนำให้เรานั้นดูแลสุขภาพของตนเองเพื่อป้องกัน โรคจากการรับประทานอาหารนะคะ โดยการรณรงค์เนี่ยให้เรานั้น กินอาหารที่สุกใหม่ๆและในขณะที่เรากินอาหารนั้นก็ควรที่จะใช้ช้อนกลางเพื่อที่จะได้ไม่แพร่เชื้อโรคไปสู่ผู้อื่นแล้วก็ก่อนที่จะรับประทานอาหารนักเรียนก็ต้องล้างมือของนักเรียนเนี่ยให้สะอาดถ้านักเรียนทำตามที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำก็จะทำให้นักเรียนนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ คราวนี้เรามาดูข้อที่ 1.1 กันนะคะคำถามก็ถามว่าจากข้อความข้อใดเป็นมารยาทในการรับประทานอาหาร ดาวดวงที่ 1 กินของร้อน จากที่นักเรียนฟังครูอธิบายไปเมื่อกี้นี้ นะคะ มีคำว่ากินของร้อนไหมลูกครูอธิบายถึงของร้อนไหมจากเนื้อหาในเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ อันที่สองนะคะดาวดวงที่สองเขาบอกว่าใช้ช้อนกลางมีไหมคะ ข้อที่3ล้างมือก่อนรับประทานอาหาร3ข้อนี้อันไหนเป็นมารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ ต่อไปนะคะเขาบอกว่าจากข้อความกินของร้อนช้อนกลางล้างมือถ้านักเรียนกินของร้อนกินอาหารที่มันปรุงสุกใหม่ๆแล้วก็ใช้ช้อนกลางในการตักอาหารส่วนกลางแล้วก็ล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทานอาหารเนี่ยถ้านักเรียนทำแบบนี้ทุกคนเลยผลที่จะเกิดขึ้นก็คือเป็นยังไงคะดาวดวงที่1สุขภาพอนามัยดีดาวดวงที่2มีบุคลิกภาพที่ดีตกลงอันไหนคือคำตอบของการกินของร้อนช้อนกลางล้างมือ ต่อไปนะคะข้างล่างข้างล่างเส้นตรงข้างล่างถ้านักเรียนไม่ปฏิบัติไม่กินของร้อน ไม่ใช้ช้อนกลางแล้วก็ไม่ล้างมือด้วยเนี่ยผลที่จะเกิดคือข้อไหนดาวดวงที่1รสชาติอาหารไม่อร่อย ดาวดวงที่2เกิดอาการเจ็บป่วยท้องร่วง นักเรียนคิดว่าถ้านักเรียนไม่ล้างมือไม่ใช้ช้อนกลางไม่กินของร้อนมันจะส่งผลยังไงต่อนักเรียนอันแรกอาหารไม่อร่อยอันที่สองเกิดอาการเจ็บป่วยท้องร่วง เอาละค่ะติ๊กเสร็จยังคะ ถ้าทุกคนเสร็จแล้วนะคะเราก็มาดูคำตอบในข้อต่อไปหน้าต่อไปเลยค่ะ เอาละค่ะเรามาดูเฉลยกันนะคะ นักเรียนดูสิคะว่าคำตอบของนักเรียนนั้นตรงกับของคุณครูไหมคะถ้านักเรียนคนใดไม่ตรงกับของคุณครูนะคะนักเรียนลบออกและแก้ไขให้ถูกต้องเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูคำถามข้อต่อไปกันนะคะ ในหน้าที่ 14 นะลูก ดูข้อที่ 2 นะคะ มาอ่านคำสั่งพร้อมๆกันค่ะ ให้นักเรียนสังเกตภาพการรับประทานอาหารแล้วตอบคำถาม โดยเขียนเครื่องหมายถูกลงในดาวหน้าคำตอบที่ถูกต้อง คราวนี้มาดู 2.1 นะลูก จะเห็นว่าภาพที่เขาให้มาก็คือเด็กกำลังรับประทานอาหารที่เป็นเส้นๆใช่ไหมคะ อาจจะเป็นมักกะโรนีหรืออาจจะเป็นสปาเกตตี้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่นักเรียนรับประทานอาหารเหมือนเด็กคนนี้ นักเรียนคิดว่าการกระทำของเด็กในภาพเนี่ยทำถูกต้องเหมาะสมไหมคะ มาดูอันที่หนึ่งก็ถามว่าการปฏิบัติของเด็กในภาพถูกต้องหรือไม่ นักเรียนคิดว่าเด็กคนนี้ทำถูกต้องไหมคะ อันแรกดาวดวงแรกเขาบอกว่าถูกต้อง ดาวที่ดวงที่สองบอกว่าไม่ถูกต้อง ตกลงถูกหรือไม่ถูกนักเรียนติ๊กลงไปเลยค่ะ มาดูคำถามข้อที่2เขาบอกว่าเด็กในภาพควรปฏิบัติอย่างไร อันแรกนะคะ ดาวดวงแรกบอกว่ารับประทานอาหารให้พอดีคำไม่ทำเลอะเทอะ อันที่สองล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร อันไหนคำตอบที่ถูกต้องนักเรียนติ๊กลงไปเลยค่ะเขาถามเด็กในภาพเนี่ยทำถูกไหม ถ้าไม่ถูก เราจะแก้ไขอย่างไรมันถึงจะถูก อันแรกก็คือรับประทานอาหารให้พอดีคำไม่ทำเลอะเทอะ อันที่สองดาวดวงที่สองล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร อันไหนมันตรงกับเหตุการณ์ในภาพนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู 2.2 กันเลยค่ะ การเด็กเห็นไหมคะ เด็กกำลังรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ เห็นไหม เด็กๆกับผู้ใหญ่กำลังรับประทานอาหารร่วมกัน นักเรียนคิดว่าการกระทำของเด็กๆในภาพเนี่ยถูกต้องหรือไม่ถูกต้องคะ เขาถามว่าการปฏิบัติของบุคคลในภาพถูกต้องหรือไม่นักเรียนดูซิอันบนถูกต้อง อันล่างไม่ถูกต้อง ตกลงตอบข้อไหนคะ คราวนี้มาดูถ้าบุคคลในภาพเนี่ยควรปฏิบัติตนอย่างไร บุคคลในภาพควรปฏิบัติตนอย่างไร อันแรกนะคะ ดาวดวงแรก ดื่มน้ำหลังรับประทานอาหาร เกี่ยวกันไหมคะ ดาวดวงที่สองใช้ช้อนกลางตักอาหาร ไม่ใช้มือหยิบอาหารที่เป็นส่วนกลาง ตกลงเด็กเหล่านี้ควรจะทำอย่างไรมันถึงจะถูกต้องตาม มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ เอาละค่ะ ถ้านักเรียนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันในหน้าต่อไปค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าคำตอบที่นักเรียนติ๊กไว้นั้นเหมือนกับของคุณครูหรือไม่นะคะ เป็นไงคะนักเรียนขีดเครื่องหมายเหมือนครูไหมคะ ถ้านักเรียนขีดถูกไม่เหมือนครูนะคะ นักเรียนแก้ไขให้ถูกต้องตามครูเลยนะคะ เพราะว่าเด็กในข้อที่1เนี่ยเด็กรับประทานอาหารที่เป็นเส้นเห็นไหมคะ แต่แทนที่เขาจะม้วนเส้นให้เรียบร้อย ปรากฏว่า ตักอาหารใส่ปากไปแล้วยังมีเส้นอยู่ข้างนอกอีกเยอะแยะเลยนะคะ มันดูแล้วไม่เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นในการรับประทานอาหารนักเรียนต้อง รับประทานอาหารให้พอดีคำนั่นก็คือตักแต่น้อยแล้วก็ไม่ทำเลอะเทอะด้วยนะคะ ส่วนภาพที่2ก็คือการกระทำของเด็ก3คนนี้ไม่ถูกต้อง เพราะว่าที่ถูกต้องเขาบอกแล้วว่าห้ามใช้มือเนี่ยหยิบอาหารในการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยห้ามใช้มือ แต่ถ้านักเรียนรับประทานคนเดียวของเราคนเดียว นักเรียนสามารถใช้มือหยิบได้ เพราะว่า นักเรียนล้างมือแล้ว เชื้อโรคก็ไม่มีแล้ว เราก็สามารถหยิบใส่ปากของเราได้เลย แต่ถ้าหากว่ามีคนอื่นร่วมรับประทานด้วย นักเรียนต้องใช้ช้อน กลางในการตักอาหารไม่ใช้มือหยิบนะคะ เอาละค่ะ เรื่องมารยาทในการรับประทานอาหารสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่นะคะ อีกครั้งหนึ่ง จบแล้วค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหาร นักเรียนมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้าไม่มีก็สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ